เห็นแล้ว เด็กผู้หญิงด้วยนะครับเก่งมากเก่งเก่ง โอเค สุดยอดจริงๆสนามหนองสิมดูสิ ทึ่งจริงๆ
จะแสงได้แล้วไล่พักขูเสวียงบวกว่าไล่ท้าได้ถือไล่เวทมนต์ไล่คาถามหาเสน่ห์เล่าสัพพะสัพพีไผ่เปิดเข้าไปไผ่เปิดเข้ามาบาตูมจะแสงผลไม่ผลได้ขณะที่บลังของได้ทาได้ทีจะดีผลหรือไม่ผลหรือว่ายังไงบลังของตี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 ลอยหน้าลอยตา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 แล้วก็ไหลเรือพวดเข้าเส้นชัย
เบียดไล่เบียดไล่ตีแล้ว
เอาไว้คนสุดท้ายมาตูมเอจะแสงไว้ตูมเอจะแสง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 ตูมเอ
จะแสง
แล้วก็ไหลเรือพวดเข้า
เส้นชัย เอาละครับอีก1 นาทีปล่อยคู่ที่6เอาเรือออกมาแล้วออกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องมาดูที่ว่าในนามไอ้หนุ่มตำรวจเที่ยวที่6แม้ในนามไหลเรือนี่สบายสบายมากเข้า
เส้นชัย
ยิ่งยาง ระดม ผมทายเยินเดินคู่
สถานศึกษาคุณครูผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็ผู้นำนะครับที่ได้สนับสนุนฝีพายน้องๆเยาวชนนักเรียน 12 ปีเรานะครับ สถานศึกษาคุณครูผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็ผู้นำนะครับที่ได้สนับสนุนฝีพายน้องๆเยาวชนนักเรียน 12 ปีเรานะครับ
แต่ก่อนอื่นให้เคลียร์พื้นที่ให้เสร็จก่อนบนเวทีนะครับเรียนเชิญท่านตัวแทนท่านสสและก็ท่านนายก เกษมสันต์นะครับจุรวรรณสุทธินายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคกขึ้นบนเวทีนะครับ ตัวแทน
เอาละครับจบไปแล้วครับเที่ยวที่11
ครับกราบ
ไป
ขออนุญาตเอาตอนนี้มาแล้วน้องเจมาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเช็คตรงนี้ก่อนพายช่วยกันพายมาเร็วๆครับพายมาเร็วๆหน่อยพายไม่สบายแล้ว
คือ
เขาบอกกันอยู่รู้จะไหนกูล่ะ โอ้ยกูละ
ระวังเพื่อนตกเรือด้วยนะครับ
ว่าเขาฟังนิดหนึ่ง ปล่อยเรือไม่ต้องบรรยายครับปล่อยเลยครับ
ขอบคุณโรงพยาบาลท่าตูมด้วยครับ คู่ที่17ครับประชาชนหญิงครับกระสังเอหมู่7ครับเจอกับผู้ใหญ่สั่งลุย จังหวะนี้มัวแต่เป็นห่วงผู้ไม่สบายอยู่แล้วเสื้อเขียวหนึ่งลิง
เอาละไว้คนสุดท้ายผู้ใหญ่สั่งลุยใส่เสื้อสีเขียวนำหน้าประมาณ2ช่วงขน2ช่วงขนเจ้าแม่สบายทองจะตีแรงจะแซงทันไม่ทันผู้ใหญ่เริ่มสับขาสับถีภายบนภายปีภายขยี้ใส่เกียร์สี่เกียร์ห้า เจเรือคู่ต่อไปครับ
ครับ เรือเที่ยวต่อไปครับเรือเที่ยวที่18ครับพี่เมนครับประชาชนหญิง น้ำร่องน้ำหนึ่ง เทพ บัลลังก์ทองสี่
เอ็งมาข้ามุดเอ็งหยุดข้าจะแย่เอ็งแย่ข้าจะตีตัวเหมือนว่าสิ่งแดงชนจะมาไม่อทุนสุดท้ายดาวชนจ่าแซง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 ดาวชนดาวชนดาวชนเข้า
เส้นชัย
โดรน
ขออนุญาตประกาศผลครับเรือคู่ที่ 28 ครับอันดับ 1 ได้แก่พระนครเอียด2อันดับ 2 ได้แก่ลุงกุ้ง8อันดับ 3 ได้แก่สิงห์แดนชน2อันดับที่ 4 พระนครเอียด4ครับ
ครับ เรือเที่ยวที่ 29 เข้า เทียบ ทุนแล้ว
กระสัง1และอันดับ 4 ได้แก่ปราสาททอง2ครับ
ในท้ายเลี้ยวเรือดูกันด้วยครับในท้าย จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาส่งสัญญาณกันด้วย โอ้เสียชื่อหมดเลย
ครับ
ทีมงานจะเละจะเลาะ
32 กับ 2 วินาทีการปล่อยครับ
อย่าพึ่งครับคู่ที่31ครับอันดับ1ได้แก่จะเลาะจะเละครับอันดับที่2ได้แก่เทพสายฟ้า อันดับที่3ครับสาวสวยปทุมรัฐและอันดับ4เจ้าพ่อพวงมาลัยครับ
ครับ
ขออนุญาตตั้งชื่อเรือแล้วแหละชื่อเรือว่าจะเละจะเลาะนะ เรือเขาพายไม่เคยจมไม่เคยล่มเลยผู้ใหญ่
ไม่ใช่ไอ้ตัวเองเข้าที่หนึ่งแล้ว
ไม่
ไปจอดรอพี่น้องให้เขามาชนตัวเอง
ให้เขามาชน
โอ้อาจจะรออาจจะแรก
พายไปครับเรือที่เรือพายไปครับไม่เป็นไรครับพายไปครับพายไป
จำ เรือกู้ภัยครับ
ไม่เป็นไร
ตกใจเบิดเลย
จุดไปจุดไป
กำลังจะส่งให้อาจารย์ออฟเมื่อกี้เรือล่มเลย โอ้
สงสารท่านสทน้อย กำลังได้คู่เดียวเขาเลือกกั้นใจลง
จะบูขันครับจะบูขันครับหมู่11เดา11ตัดโด่งขึ้นมาตามด้วยมาลอยปล่อยเอรองน้ำที่หนึ่งกระสังสามตามมาติดเจอกับปรา สาทองปราสาททองขยับตีขึ้นมาตามมาถามว่าจะไหม
ว่าแล้วจะหนีพ้นหรือไม่
เหลือประมาณ10 เมตรสุดท้ายเจ้าปู่ขันคำไล่ขยำไล่ขยำขายขบากขายขมากแล้วไว้เริ่มสับท่าสับทีแล้วก็หนีเข้า
เส้นชัย
ร่องน้ำที่3ครับ เทพ บัลลังก์ทอง5ครับและร่องน้ำ4ครับ เท้าโสวัสดิ์ครับ
ครับ1 นาทีปล่อยเที่ยวที่34ครับ ร่องน้ำ1ผู้ใหญ่สั่งรุย1หมู่6
กับพี่แก่นกันนะครับนายทอง เอาละครับพี่
ออกมาแล้ว
โอ้ยในเที่ยวนี้จะแย่งเงินดิจิตอลกันหรือไม่จังหวะอย่างนี้ 10,000 บาทใครจะได้ว่าแล้วจะได้รางวัลเป็นเงินดิจิตอล 10,000 บาทใครจะอยู่ใครจะไปพญาราชสีห์พญาราชสีห์พบกับพญามังกรในเที่ยวนี้ว่าแล้วใครจะแก้ตัวใครจะอยู่หรือจะให้เขาซ้ำให้เขาซ้ำว่าแล้วใครจะอยู่ใครจะไป
ว่าแล้วใครอยู่ใครไปดูไม่ออกบอกไม่ถูกดูสิว่าไอ้เที่ยวนี้ล่องหลามเลยล่องหลามแบบตอนนี้เราของพญามังกรผายกันแล้วหลามเลยฝั่งนู้นพญาราชสีห์ต่างคนต่างต่างคนต่างคนต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยัดเยียดความปลอดภัยไม่มีใครยอมใครบอกว่าไอ้เที่ยวนี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ใครหมดใครไปตอนนี้พี่เนียซีเนียในเสื้อสีน้ำเงินเป็นรุ่น55เจอกับไอ้น้องหนูหนุ่มๆอย่างนี้หนุ่มๆอย่างนี้มันพาชนะได้ก็เพราะเรือดีเพราะเรือดีตอนนี้ถูกขอสลับมาใช้เรือมังกรเรือมังกรดูสิว่ากำลังหนุ่มกำลังแก่ใครจะอยู่ใครจะไป
เอาละไว้พงสุดท้ายพญามังกรพญามังกรเริ่มแข็งเริ่มอ้าปากพงาบงาบไล่เข้ามาพญาราชสีห์ดีผลมังกรมังกรได้ท้าได้ทีสับท่าสับทีพูด
เข้าเส้นชัยนี่
เรือใช่ไหม
เป็นเพราะ
เรือใช่ไหม ใครชนะประกาศเลย ไม่เป็นไร
ซีเนียร์ชนะ
ขออนุญาตประกาศผลอย่างเป็นทางการครับเรือคู่พิเศษครับเรือที่ชนะได้แก่เรือพญามังกรครับ
ว่าแล้วมันจะสี
อนุญาตครับ
ว่า
แจ้งผู้จัดการนะครับที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้มารับสูจิบัตรนะครับ
ครับ
ทีมโรงเรียนบ้านตูมบี สาวสวยกัญญาพร3ลูกเจ้าพ่อพญาไพหมู่ที่6และเทพบลังทอง1หมู่ที่10ครับและแจ้งนะครับให้นำสูจิบัตรไปให้จุดปล่อยด้วยนะครับตอนนี้ครับใครก็ได้ครับ
เที่ยว37นักเรียนชาย12 ปี โรงเรียนบ้านตูมดีลูก2ลูก3พญาคชสารอูดีสาแสทราลูก2ปลาลูกคอกลูก3พระนครเดือด1ลูก4ครับเรือที่มีรายชื่อในรอบแก้ตัวทุกลำนะครับให้ท่านนำฝีพายลงเรือตรวจคุณสมบัติเสร็จสับเรียบร้อยนำเรือขึ้นไปลอยลำที่
เข้ากล่องที่หลังกองในการด้วยนะครับทีมเครื่องเสียงของ KT Sound ครับให้มารับเข้ากล่องที่ หลังกองในการบัดเดี๋ยวนี้ครับไม่เช่นนั้นผู้บรรยายจะ ไอ้ถ่านไฟฉายอยู่ข้างในมันไม่ใช่ถ่านธรรมดาเขาเรียกถ่านอะไร
ถ่านอัลคาไลน์
เจ๊อัลคาไลน์มันไม่แตก
แบตลิเธียม
แบคทีเรียน
แบคทีเรียมแล้วมันจะระเบิดไหมล่ะ
เฮ้ยถูกน้ำ
เรือคู่ที่ 44 ครับอันดับหนึ่งได้แก่เจ้าพ่อเหล็กไหลครับอันดับ 2ได้แก่เท้าคำสอน2ครับ
ครับ เรือ ครับ
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับให้ทีมเรือนะครับทีมเรือบ้านดงแดงหมู่19รุ่นอาวุโสครับไปยังจุดรายงานตัวด่วนเลยครับ ไม่ได้
ฟังผลอย่างเป็นทางการพี่น้องกัน
ครับ
อนุญาตประกาศผลเรือคู่ที่
ครับ
45 ครับเรือที่เข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งได้แก่
ครับ แจ
เรือนางบัวตูม สะทรา และอันดับ
ว่าแล้วทุนสุดท้ายตอนท้ายแล้วคนสีหน้าชนมาถอยดีลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาไม่มีอะไรในกอไผ่ไข่เคาะเข้าเส้น
ไปแล้วในรอบนี้มา
เส้นชัย
ชัย
ที่ นำสินค้านะครับมาจับจ่ายจำหน่ายนะครับในราคาที่ย่อมเยาขอบคุณพี่น้องแฟนเรือครับที่ วันนี้มาแล้วนะครับที่วันนี้ นะครับมาเผยแพร่นะครับวัฒนธรรมเผยแพร่นะครับภาพวิดีโอนะครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะครับหรือว่าเป็นเพจ Facebook อะไรต่างๆนะครับที่ ได้เผยแพร่ออกไปนะครับให้บุคคลภายนอกนะครับได้รับชมว่า เทศบาลตำบลท่าตูมนั้นนะครับจัดงานได้ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ภาคไหนแน่นอนซึ่งวันนี้นะครับก็มีเรือทั้งหมดนะครับหลายลำนะครับเข้าทำการแข่งขันครับ
ไม่ดีผลผลมาเถอะว่าหลังทองมีอะไรกอดขอลอยกอดกอดได้บ้าง
โอ้ ละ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 แสงได้หรือไม่ได้แสงได้ไม่ได้โรงเรียนบ้านตูมกับข้าไปผายตีแรงแสงหนีหนีนำหน้าไปเราขอเคาะเอาไว้เทพเราเคาะไล่หลังไปในขณะที่บ้านตูมจะหนีแล้วบ้านตูมจะแซงบ้านตูม
เจ้าแซง เจ้าแซงเจ้าแซงเจ้าแซง
บ้านตูม เข้า
เส้นชัย ครับเที่ยวที่57
ไม่ได้รับปลอดภัยไม่เลยดีไม่ธรรมดาบ้านตุ้มเลยแต่ไม่มีอะไรที่ต้องเคาะต่างคนต่างตีต่างคนต่างใจไปต่อไปตาต่อตาใครดีใครอยู่ใครบนใครไป
เอาละเว้ยทุนสุดท้ายระยะนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเทพบลังทองนั้นนำโด่งขึ้นมาในหัวไปเคาะแต่ว่าในยางคนจะสารไล่ไปไม่ทันว่าไงบลังทองตีบลังทอง
นี่
บลังทอง
นี่
บลังทอง
นี่
บลังทอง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 
นี่ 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 นี่
ลอยหน้า
ลอยตา
ลอยหน้า
ลอยตา
ลอยหน้า
ลอยตาเข้าเส้นชัย
โอ้โห จะเอาปราสาทหรือน้ำคำก่อนพี่อ๊อฟ โอ้ สุดยอดเลยรุ่น 12 ปีครับท่านผู้ชมครับเอาขอเสียงปรบมือให้3ลำเลยครับ โอ้ ออดคุณเอ้กดตุ้มมาแล้ว
เอาละเว้ยเผไปเผมาไปไปเผมาในน้ำของกระสังฮะว่าแล้วจังหวะอย่างนี้พี่น้องผู้ใหญ่สังลุยบัวตุ้มสัทลาว่าแล้วสองลำไม่สนใจใครเพราะว่าไอ้ลูกนั้นเผไปเผมาสุดท้ายแล้วเว้ย
เอาเลยสุดท้ายแล้วมาดูที่ว่า 10 เมตรสุดท้ายว่ายังไงไอ้หนุ่มหน้าบนครับไอ้หนุ่มหน้าบนนะครับผู้ใหญ่สั่งลุยตอนนี้ต่างคนต่างผู้ใหญ่สั่งลุยจะแทรกผู้ใหญ่จะ
ไม่ให้
ผู้ใหญ่
อย่าแทรกอย่าแทรก
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
อย่าแทรกอย่าแทรก
ผู้ใหญ่ เข้าเส้น
เชิญชัยไป
ชัย หรือไม่ได้โอ้ย
ไม่ได้
เอา
เสี้ยววินาทีสุดท้าย
ว่าจังหวะอย่างนี้ขอหนึ่งลำใครจะอยู่ใครจะไปในเที่ยวนี้โลกสู้กันมาตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบนี้จะต้องมีใครเป็นคนหนึ่งที่จะรอด รอบต่อไป
ว่าแล้วโบกันจัดบานบานตะไถมาดูจะมาเที่ยวนี้สักกันมาลุยนะลุยไล่แบกกันมาดูจะมาต่อคนต่อตีต่อคนต่อสักไปต่อไปต่อต่อตาต่อคนต่ออาต่อคนต่อต่อต่อคนต่อบนต่อคนต่อเบียนต่างคนต่างกันจิ้มความมันใช้บอกตามสายตาเรื่องนี้ไม่ธรรมดาในนามของรักษาบัวแก้วบัวแก้วซัดกันมากับรัตนศักดิ์ใครมีใครอยู่ใครหมดใครไป
ว่าแล้วผ่านก็ไม่รู้ว่าผมไปเป็นครูตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าน้องเก๋ส่งมาผมไล่ไปแล้วรัตนศักดิ์จ่าแซง
ตาแตก
รัตนศักดิ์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 
ตาแตก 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 ตาแตก
เข้า
เข้าเส้นชัย
เฮ้ย
เอาละครับรอดูวิดีอาร์เลยนะพี่น้องครับ
รอดูเอวีเลยไอ้เจ๊
ดูด้วย